สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ เก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์สาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้มาอยู่กับเซลวุฒนะครับ เซลวุฒวันนี้มีอะไรดีๆมาแนะนำท่านผู้ชม แต่ก่อนจะไปดูนะ ฝากกดแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์พอนะท่านผู้ชม ถ้าไม่แชร์ท่านจะพลาดโอกาสนี้เลยนะครับ เพราะว่ากระบะที่เราจะมารีวิววันนี้บอกเลยนะครับว่าทำสีพิเศษมาจากประเทศอุตรดิตถ์ ล้อเล่นครับท่านผู้ชมมาจากสีที่ดีที่สุดที่เฮียสุวิทย์จะซื้อหาซื้อมาได้ หรือว่าจะหาอู่ที่ทำสีที่ดีอย่างนี้มาได้ครับท่านผู้ชม และวันนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้นเองครับท่านผู้ชม เป็นรถ Toyota Revo เป็นตัว Smart Cab ครับคันนี้ มาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าปี สองพันสิบเก้า ครับท่านผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะหล่อเหลาเอาการขนาดนี้ท่านผู้ชมว่าหล่อไหม ถ้าหล่อผมขอหัวใจคนละหนึ่งหัวใจมามาดูในส่วนของล้อกัน ตัวนี้เป็นล้อแม็กเวลครับท่านผู้ชม ใส่เป็นแม็กใหม่ยางใหม่มาให้ครับ โอ้โห อะไรมันจะเท่ขนาดนี้ สีเหลืองนี่ดูเป็นสีเหลือง Bumblebee นะจ๊ะ ตัวนี้เหลือง Bumblebee ท่านผู้ชมเคยดู Transformer ไหม ถ้าเคยดูจะรู้นะ เสียอย่างเดียวแปลงร่างไม่ได้ครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห แล้วมาดูในส่วนของประตูข้างกันบ้าง แรปคาร์บอนมาให้นะจ๊ะ ตัวนี้ลงเล่มลงสีให้เรียบร้อยเลยนะเอามาดูรอบๆคันก่อนครับ นี่ติดสติกเกอร์มาให้ด้วย บี อาร์ ซี นะครับ โอ้โห อย่างเท่อย่างสวยครับท่านผู้ชม และยังมามีคำล่างมาให้ด้วยนะครับ ปกปิดทะเบียนนะครับ เวลาท่านจะโดน เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เป็ด เขาเรียกว่าเวลาโดนถ่ายรูปอะปกปิดได้ครับท่านผู้ชม แนวซิ่งต้องมีครับ สายซิ่งต้องมีนะครับ มาดูรอบๆคัน โอ้โห อะไรมันจะลงตัวขนาดนี้ มา เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่านะ ว่าจะหล่อเหลาเอาการขนาดไหนครับท่านผู้ชม ตัวนี้แคปเปิดได้กว้างมากๆครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้โห ผมเห็นแล้วผมยังอยากซื้อเลยครับ ถ้าผมไม่ติดว่าผมซึ่งอ่ะเพิ่งซื้อรถไปนะ โอ้โห คันนี้โดนใจมาก เบาะ Recaro นี่แถมให้นะจ๊ะ จัดของใหม่ให้เลยนะจ๊ะ ไม่ชอบใช่ไหม มีสามสี สามแบบให้เลือกนะ สีแดง สีดำ สีน้ำเงินครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าลงตัวแล้ว พวงมาลัยมาพร้อมกับแอร์แบ็กให้นะครับ โอ้โห ระบบความปลอดภัยเต็มแน่นอน ไมล์วิ่ง แปดหมื่น ครับท่านผู้ชม ถือว่าวิ่งน้อยสุดๆเลย เกียร์เป็นตัวเกียร์ห้า speed นะครับคันนี้ วิทยุนี่จัดมาให้แล้วล็อกคลื่นได้หกคลื่น แล้วก็แอร์นี่เป็นแอร์ระบบ manual นะครับท่านผู้ชม มา อยากรู้ไหมว่าขับดีขนาดไหน เดี๋ยวเซลวุฒพาไปดู มา นี่เดี๋ยวจะสตาร์ทโตโยต้ารีโวนี่ท่านผู้ชมต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากเหยียบคลัตช์ท่านผู้ชมต้องไปปลดล็อกตัวนี้ออกนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู โอ้โห นิ่มสุดๆครับท่านผู้ชม โอ้โห และแอร์นี่อย่างเย็นเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห จัดเต็มเลยคลื่นนี่เราล็อกได้หกคลื่นนะครับ วิทยุเนี่ย เชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ นะครับเนี่ยบลูทูธ four เนี่ยเชื่อมได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปเสียเวลาทำมาจากไหนเลยนะ นี่ล็อกคลื่นได้หกคลื่นนะครับ อ่า เห็นไหมเปลี่ยนตัวนี้เป็น เอฟ เอ็ม แล้วเอามาเดี๋ยวซีวุฒจะลองพาขับไป อันนี้เกียร์ถอยหลังนะครับ เข้าแบบนิ่มมากครับท่านผู้ชม ดูเลยครับท่านผู้ชม ใครอยากหล่อแบบเซลวุฒอย่างนี้นะครับ รีบเข้ามาเลยครับ ที่ เก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์สาขาพัฒนาการครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามสุดๆเลย อันนี้นี่บอกเลยนะว่าไม่ค่อยมีใครจะพาขับมาดูอย่างนี้นะครับ แต่เซลวุฒทำครับ ครับท่านผู้ชมมา อ่า นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวหนึ่งโอ้โห สมรรถนะดีมากครับท่านผู้ชม ใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ บอกเลยนะ ใครที่กำลังมองหากระบะแต่งอยู่นะ มาที่เต็นท์เก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ครับ เราจัดให้เลยครับ แถมยังมีรถ pre-order ได้อีกด้วย ท่านผู้ชมอยากได้อะไรกระบะสี่ประตู อยากได้สีอะไรครับ ท่านผู้ชมบอก เดี๋ยวเฮียวิทย์จัดให้นะครับ ไม่ใช่เฮียวุฒินะครับ เฮียสุวิทย์จัดการให้นะครับ ขอให้บอกอย่างเดียวครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวดูตอนเลี้ยวครับท่านผู้ชม สมรรถนะดีมากครับ แต่กล้องนั่งมายังรู้สึกว่านิ่มมากเลยนะ โคตรนิ่มครับท่านผู้ชม ดูนะครับ โอ้โห นี่ถ้าไม่ติดข้างหน้านี่เป็นป่านี่ผมลงไปขี่ห่านเล่นแล้วนะ <laughs> ล้อเล่นครับท่านผู้ชมล้อเล่นนะ โอ้โห และบอกเลยนะ ใครที่อยากรู้นะว่าโปรโมชั่นคันนี้ออกรถยังไงครับท่านผู้ชม ออกรถคันนี้ใช้เงินแค่เก้าบาทครับท่านผู้ชม ยังไม่พอนะครับ คันนี้ยังมีโปรโมชั่นให้ไปผ่อนถึงเดือนสิงหาคมครับท่านผู้ชม ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลยหนึ่งปีเต็มๆ บัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินหนึ่งปีเต็มๆ ค่าจองก็ฟรีนะครับท่านผู้ชม ทำเอกสารที่ร้านทำฟรีเลย และวันนี้นะครับ ผมเซลวุฒิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ